เหลืออยู่ในบัญชี2 ล้านฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่299ชุดนั้นน่ะ299
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมาก เหมาะกับใส่ไปทะเลเลย แม่ค้าชุดนี้สวยมากเลย
2 ล้านเงิน 2 ล้านฉัน
ลดได้ไหม
เฮ้ยวุ่นวายว่ะคนยิ่งหัวเสียอยู่จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
299ให้เลยเหรอคะ
เอาไปเลยไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้เฮ้ย2 ล้านฉันเฮ้ย2 ล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
เฮ้ยอะไรวะ2 ล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
คุณนายคะขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุด เก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ฮะ
ขอบพระคุณสำหรับ 1,000 ออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจนิวสวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหม นะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะพี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนสงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานาน และนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือ พี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียว นิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆค่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะ คนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดีบ้านก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ยขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิวเป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
สวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม โอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป คุณแม่ สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลังฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อปเราหยุดงาน3 วันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึงแม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อปตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกัน2 คนเลยนะไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียวไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
ไม่ต้องเสียถุงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
มันดูลิฟต์ค่ะวันนี้เอาลิฟต์สีอะไรดีนะ คิดกันเลยค่ะแม่ค้า
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณพี่
วันนี้อารมณ์ดีนะคะคุณน้อง
<laughs> ทั้งหมด 268 ค่ะคุณพี่
ฮะทำไมแพงจัง
ก็4อย่าง 268 ไม่แพงนะคะคุณพี่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่ะของฉันสองอย่างเนี้ย
ก็หนูหยิบมาจากในตะกร้าที่คุณพี่ถือมา
ฉันซื้อมาจากร้านอื่นเธอจะมาคิดเงินได้ยังไงมันไม่ใช่ของร้านเธอ
อะไรแต่งตัวก็ดีอย่ามาทำนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะ
เอ๊ะอย่างนี้ฉันบอกว่าซื้อมาจากร้านอื่นพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
นี่มันของร้านฉันเนี่ยราชาวิซีครีมบวกเซรั่มใช้แล้วหน้าใสไร้สิวฉันขายอยู่
มันไม่ใช่ของร้านเธอ
จะไม่ใช่ได้ยังไงแล้วก็เนี่ยเห็นไหมดากอนบัตสกาเจลเจลแต้มลดรอยสิวฉันขายอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูเลย
เขาขายกันทั่วประเทศไม่ใช่มีแต่ร้านเธอที่ขายคนเดียวฉันซื้อแล้วฉันก็เดินมาตรงเนี้ย
ไม่จริงตอนที่คุณพี่เดินเข้ามาหนูไม่เห็นคุณพี่ถืออะไรเข้ามาเลยแล้วครีม2ตัวนี้หนูก็หยิบออกมาจากตะกร้าร้านหนูมันต้องเป็นครีมของร้านหนูเท่านั้น
โอ้ยยายแม่ค้าประสาทไปเปิดกล้องดูเลยไป นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะเตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้เกรดตกนะเดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่ พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตี 2แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอาแม่พี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะจะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ย วันนี้หมดตุนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้นเฮ้ยนิว
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mix berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจลลี่ฟิตคอลลาเจน
ซองละ20 บาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริกตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละ50 บาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่พี่ให้เส้นละบาทตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันๆเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
10 เส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจี้ไม่เห็น
โอ๊ยงอกไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแต่ผมดำจะถึง50 เส้นไหมเนี่ยรู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
99 เส้นแล้วพี่พรงอกเยอะมาก
ฮะ99 เส้นโอ้ยไม่น่านะพี่คันถอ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 นเอาให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พรเมื่อกี้หนูถอนได้200 เส้นจ่ายเงินมาเลย200 บาท
ฮะ200เลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้ เดี๋ยวนะ ไหนบอกถอนงอก แล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ
แม่ เอาหลานไป
แกจะไปไหน
ฉันเบื่อความจน ฉันทนกับความจนไม่ไหวแล้ว เลี้ยงหลานไปเลย ฉันจะไปพัทยา เบื่อความจน
อ้าวน้ำพริกกลับมาก่อนน้ำพริกแกจะทิ้งลูกแกไปอย่างนี้เหรอ
โอ้ยอย่าปีนอย่างนั้นสิ เดี๋ยวก็ตกหรอก พี่พรมาดูหลานหน่อยสิซนไปทั่วแล้ว
นิวนิวมาลูกมา ขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษนะ
แบบนี้คือไม่ไหวแล้ว พี่พรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
ทั้งทำงานทั้งเอาหลานมาเลี้ยงแบบนี้เจไม่โอเค
ยายไม่ได้ทำงานแล้ว ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้กินนิวเอ้ย นิวอย่าดื้อนะลูกนะ เดี๋ยวยายจะหาเงินซื้อนมให้ ขายของเก่างวดนี้คงได้นมหลายกล่องอยู่
นี่จะยายเงินค่าขายของเก่า
ขอบคุณค่ะเจ๊ รอบนี้ได้105 บาท ได้ค่านมหลานแล้ว เฮียคะ ช่วยซื้อใบกะเพราหน่อยค่ะเพราะได้ค่านมหลาน
ใบกะเพราเหรอ มัดเท่าไหร่เลยยาย
มาละ20 บาทค่ะ
หลานเลยนะหน้าตาน่ารักจัง น่าจะรุ่นเดียวกับลูกผมเลย
จ้าแม่มันทิ้งไปก็เลยได้อยู่กับยาย
เอามาหมดนั่นแหละ สงสารเด็กมัน เดี๋ยวผมเหมาหมดเอง
ขอบคุณนะคะเฮียแล้วร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นิวอย่าไปเล่นของเขาลูกมาเดี๋ยวยายพากลับบ้านนะไปยายขายของได้ตังค์แล้วเดี๋ยวยายพาไปซื้อนมนะไปกลับบ้านแล้วเถอะ ผักสดๆจ้าผักสดๆสดจากสวนเลยจ้า10 บาท20 บาทจ้า
กะเพราขายยังไงคะยาย อุ้ยหลานน่ารักจังเลย
จ้ายายก็มาหาขายผักซื้อนมให้หลานนี่แหละ
งั้นเอากะเพรากำหนึ่งแล้วก็แก้วมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ เจริญเจริญนะคะ คุณนาย วันนี้ได้กินนมแล้วลูกมีเงินซื้อนมแล้ว
ผักจ้า ผักสดๆจากสวนจ้า10 20ช่วยซื้อหน่อยนะจ้า
เหนื่อยไหมลูก เลิกเรียนมาต้องมาช่วยยายขายผัก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะยาย หนูอยากช่วยยาย
พวกแกออกจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ยายขอขายหน่อยนะจ้าเดี๋ยวผักหมดยายก็ไปแล้ว
ก่อนนะคะ
ออกไปออกไปเลย
เจ๊ เจ๊คะ
ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าให้เห็นมาขายหน้าร้านจริงนะพวกสกปรก
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปขายที่อื่นอ่ะลูก วันนี้ขายผักได้50 บาท เอาไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ผักสดๆจ้า ผักสดๆ โอ้ย
ยาย
อ้าวนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
หนูว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้วยาย
ทำไมล่ะลูก
หนูสงสารยาย ยายต้องเดินขายผักเหนื่อยๆทุกวันเพื่อส่งหนูเรียน
ไม่เป็นไรลูก ยายไม่เหนื่อย
แม่
น้ำพริก
แม่เหรอ
ฉันได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติ นี่มิสเตอร์ทีนสามีฉัน วันนี้ฉันรวยแล้ว ฉันเป็นมาดามแล้ว ฉันจะมารับลูกฉันไปอยู่ด้วย
ยายหนูไม่ไป
ฉันไม่ให้ หลานฉันจะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะ มาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ มาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิวมานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมอง โง่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละ เห็นมันน่าสงสาร ไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อ ให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเฮ้ยนั่นนางนิวแกจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันสั่งให้แกกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอาหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลย พี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ